ยางเดิมโมดิฟายรับรางวัลอ้าวแต่รถไม่รับนะแข่งเอาผลแล้วเดี๋ยว ตรวจสภาพเสร็จแล้วค่อยรับรางวัลรายชื่อยังไม่มีเอาเลยตะมัดเขียนข้างหลังเลยเขียนให้หน่อยรุ่นที่ ยี่สามยี่สามห้าสิบ standard ไปกันแล้วครับจอทีวีตอนนี้ใครกันเล่าสามหนึ่งหนึ่งมาแล้วเจอรถเดิมเข้าไปเจอรถเดิมเข้าไปอาทีจะทำยังไงเจอรถเดิมมา ยางเดิมมีไฟโอเพนรับรางวัลครับเต้ยมารับโพช็อต เฮ้ยไม่ใช่เต้ยครับ ไม่ตี แต่เหี่ยวเรียกทั้งวัน ไปกันแล้วตอนนี้จอทีวีแม่ทำได้ดีเจ็บใจเหลือเกินกัดบอกเมื่อเช้าหนูอะน้องอะเจ็บใจอาชีเหลือเกินมันย้อนเย้ยตอนรับรางวัลวันนี้
ใช่ไหม
น้องจะนำไม่ขาดเลย
เอ อ
น้องจะนำไม่ขาดกระจุยเลย
ไม่แน่ไม่แน่แต่ไปไกลทีเดียวนะครับทิศทางเลย โอ้โห
ยางเดิมโอเพนรับรางวัลให้อ้าวเร็วเร็วเร็ว ใครล่ะน้องปูนน้องปูนเร็ว ห้ามมาลูกห้ามหาป้าป้า ห้ามมา มารับไปพัน แต่ว่าเขาให้หนูเราต้องการให้พันหนึ่งแต่ลูกอ้ามเก้าร้อยนะ ถึงเก้าร้อย ไปยางเดิมโอเพนครับรับรางวัล ยางเดิมโอเพนอ้ามเต้ยบิวก๊อฟไหววัชระและบูรพงษ์เรียนเชิญที่โพเดียมครับ
มาเพื่อนรอเพื่อนรอเร็ว
ถ้า นักแข่งมาไม่ได้ส่งพี่เลี้ยงหรือผู้จัดการทีมรับแทน
เอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนจะได้รู้ว่าใครขาดขึ้นไปเลยใครมารับแทนขึ้นหยอกเลยเออจะได้รู้ที่สองมา ที่สองเต้ย ใครมารับแทนเต้ยมีบ้าง เร็วเร็วเพื่อนรอเร็ว
แอนดูโรโนวิกเอารถเข้าโอ้โหมาถึงรุ่นนี้ผมมาถึงรุ่นรถเดิมฮะเป็นไง เต้ยเต้ยเต้ยอยู่ไหน ไปที่เต็นท์ช่างรถเต้ยไปเต็นท์ช่างรถแหมมาถึงรุ่นนี้ลูกคัดนี่นักแข่งที่ไปเมืองนอกเมืองนาเนี่ย โอเคไหมไอ้เอาภูทรอย่างอาชีนี่พอได้รถ
อ้าวใครล้มลงไปหนึ่งคนอ่ะ
เที่ยว ไล่ไม่เข้าไล่ไม่เข้า
เอาไปดูนะรถใครล้มอยู่ในกลางหนึ่งควันล้มไปเฉย
สุภาษาชัยผักเกลือไปที่เต็นท์ช่างรถเนี่ยน้องปุ่นครับเสียท่าเมื่อกี้ลงไปคันหนึ่งเลยยืดออกมาเลย
กระดาษ
โอ้ไม่เป็นไรถ้าเป็นก้อนหินเสียวไส้
กระดาษกระดาษ แม่วันนี้สนามนี้รอบรุ่นรอบรุ่นนี้แม่ เอ็ม เอ็กซ์ แคมป์ในแก้แค้นอาผิดกันจนได้
รุ่นนี้หลังจากผ่านโชงหมากรุกพี่เอียงรับรถเอาไปที่เต็นท์ของ ชำนาญโพคาตรวจสภาพถ้าตรวจผ่านหมดยังไงก็ เราจะเรียกขึ้นรับรางวัลและและสามหนึ่งหนึ่งชัยอนันต์ลมพัดเข้าเส้นชัย
ที่สองบาเคนเจ้าสำราญ
โอ้โห
สี่เก้าแปดครับ
ธนกิจนุบำรุง
เบอร์สิบฟีฟ่าครับ
โอ้โห
สองสองครับ
สองสองหวังสีโพ
อ่า
เออ